สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยหวยไทยสี่ห้าหกค่ะ รอบนี้มานำเสนอแนวทางของฝันเป็นจริงค่ะ งวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ เด่นหน้าปกเลยค่ะ ห้ากับสองนะคะ สอง ชุดสองตัวตรงนี้ก็จะมี ห้าสอง ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปด สองสาม สองสี่ สองเจ็ด สองแปด ค่ะ มาดูแนวทางของงวดที่แล้ว งวดที่แล้วเข้าที่ติดที่สาม ติดที่ บนตลอดสองตัวเนี่ย สองตัวของหน้าปกฝันเป็นจริงจะติดที่บนตลอดนะคะ อ่า มาดูข้อมูลของเขาตรงนี้ก่อนที่แอดจดไว้ เสียดายมากเลยเข้าเข้าทั้งหน้าปกแล้วก็ในปกสามตัวด้วย จับไม่ถูก โอ้ เสียดายลืมไปเลยตัวนี้ ส่วนใหญ่เขาจะมาเนี่ยสองตัวเขาจะมาติดที่บนตลอดนะคะ แล้วมีงวดงวดวันที่หนึ่งเดือนหกข้างในปกเขาให้ศูนย์สองหกเลขออกห้าเก้าสามตัวข้างในเขาจะหลุดไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็จะเข้ามาหนึ่งงวดสองงวดสามงวดแล้ว อ่ามาดูงวดนี้ว่าเขาจะเข้าไหม ถ้าเขาเข้าแอดมีตัวที่ชอบอยู่แล้ว ห้ากับสองอ่า จะจดไว้ เดี๋ยวตัวดูตัวข้างในปกว่าเขา จะให้ตัวไหน อ่างวดนี้ ฝั่งนี้ก่อนค่ะฝั่งนี้ ฝั่งนี้อาจารย์เพชรบุรพาเด่นเก้ากับห้านะคะเด่นมากเก้านะ จะมีเก้าสอง เก้าห้า เก้าเจ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ดค่ะ อ่าประมาณนี้เลยอาจารย์ทัศนีชี้ทางด้วยบนล่างเจ็ดกับแปดค่ะ จะมีเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเก้า แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดเก้าค่ะ รัวแล้วลิ้นก็ได้ดึกละ อ่างวดที่แล้วค่ะ ประมาณนี้จ้า งวดที่แล้วไม่เข้านะ ตรงนี้เลยค่ะเด่นเด่นสามตัวเดี๋ยวแอดซูมให้ดู นี่ตรงนี้ค่ะฝันเป็นจริงงวดนี้ให้ศูนย์ห้าสี่ชนกันที่ห้านะคะ แอดจดไว้ก่อน ชนกันที่ห้านะ ศูนย์ห้าสี่ อ่ารอดูว่าจะออกมาตัวไหน ชนกันที่ห้าตัวเดียวห้าจะมาไหมหรือว่า ห้าไม่มา จับตำแหน่งให้มันดีก่อน อืม ตรงนี้ค่ะห้าสามเก้าพิเศษสามตัวตัวเดียวเลย สรุปตัวเดียวให้ห้าสามเก้า อ่างวดที่แล้วตรงนี้ข้างในปกเขาก็เข้าตัวเด่นที่หกนะคะ ตรงนี้ให้สามมีสามหกหกสามด้วยอ่ะ อ่าเข้านะจ๊ะ ให้กลับไปกลับมาด้วยนะอุ้ย เกือบไปแล้วนะสามตัวเนี่ย เกือบแตกสามตัวด้วยนะ ตัวเลขข้างในปกข้างในเล่มค่อนข้างที่จะเยอะนะคะของฝันเป็นจริง ดูหน้าดูผ่านๆได้ค่ะแล้วเอาแค่ตัวเด่นหน้าที่สี่ค่ะ แอดจะเปิดให้ดูทุกหน้านั่นแหละอ่าจานดาวอังคารให้เด่นที่ห้าตัวเดียวนะคะงวดนี้ ซื้อมาแล้วก็ให้ชมกันทุกหน้าเหมือนท่านซื้อหนังสือมาเองเลย จะไม่มีกักไว้หรอก อ่างวดที่แล้วค่ะ มีหกสาม ให้ตัวกลับตรงนี้ก็มีสาม มีสามติดมาด้วยงวดที่แล้วอืมสามห้าสามหกจริงๆด้วยค่ะ เขาให้บนด้วยนะ เล็กๆตัวเล็กๆห้าสามหก ห้าสามหกอ๋อ สามหก เข้าเยอะอยู่นะ อืมประมาณนี้ ฝั่งนี้ค่ะเลขเจาะใจลุงหวัง เจาะใจลุงหวังเด่นห้ากับแปดนะคะเด่นมากแปดนะคะงวดนี้ อาจารย์ชาลีติหลักสิบบนเจ็ดกับเก้าค่ะคู่ชุด จะมีเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าเก้าจ้า อ่า ประมาณนี้ค่ะหน้านี้งวดที่แล้ว ไม่มีอะไรนะจ๊ะแค่ไปดูได้จ้าตัวเลขเยอะมองไม่เห็นก็ขยายเอานะคะแค่ไปขยายเอานะคะ อ่ามาฝั่งนี้เลยค่ะ อ่าขวัญใจคนอยากรวยเด่นเจ็ดกับห้าให้เน้นที่เจ็ดนะคะงวดนี้ อาจารย์เรืองชัยให้เด่นที่สองค่ะ อาจารย์เอียดห้วยยอดเด่นบนแปดรองเก้าค่ะ ดับบนเจ็ดดับล่างเจ็ดเลยค่ะงวดนี้ อืม งวดที่แล้วจ้า งวดที่แล้วอาจารย์เอียดดับบนสามดับล่างเก้าอือไป ไปไปไป อ่าอาจารย์นาตยาค่ะหน้าที่ แปดแล้วค่ะ แคปได้แคปจ้าดูเป็นแนวทางค่ะดูเพื่อความบันเทิงนะคะ เดี๋ยวแอดมีสรุปให้นะคะ อ่าจะได้ไม่ปวดหัวนะจ๊ะ อ่าหน้านี้ค่ะหน้าที่ เก้าแล้วค่ะ เก้าทิศอ่ำ ทิศอ่ำงวดที่แล้วก็ให้สามหกตรงๆเลยนะ อ่าทิศอ่ำ สามหกตรงๆเลยนะคะ ตัวเด่นเขาก็เข้าเม็ดเดียวเลยนะ อืม หน้าที่ สิบแล้วค่ะ ตัวเลขค่อนข้างเยอะมากเลยฝันเป็นจริงบางคนก็จะไม่ค่อยอยากจะดูกันแอดก็จะเน้นให้แค่หน้าปกนะคะตัวเลขความสำคัญของหนังสือ เพราะว่ามัน อ่า งวดที่แล้วค่ะ หน้านี้ เอาอีกหน้าหนึ่งจ้า หน้าที่สิบเอ็ดแล้วค่ะ หน้าที่สิบเอ็ดงวดที่แล้วค่ะ อ่าอาจารย์ขุนหารหน้าที่สิบสองค่ะ มีของอาจารย์ขุนหารด้วยค่ะ มองเห็นนะคะ อาจารย์ขุนหารให้เด่นที่สองค่ะสุประโชคบนล่างสองห้าเจ็ดเลยค่ะงวดนี้ตัวเด่นเขา อืม ขุนหารเด่นหกรองห้าให้หกสองหกสามออกสามหกนะจ๊ะ อ่าประมาณนี้เลยค่ะ ตรงนี้ก็สามหก ตรงนี้ก็เข้า อ่าหน้าที่สิบสามแล้วค่ะ แคปได้แคปค่ะ อาจารย์บุญจันทร์ค่ะงวดที่แล้วให้เด่นที่สามค่ะ ให้เด่นที่สาม งวดนี้ให้เด่นที่ห้าบุญจันทร์ อ่าหน้าที่สิบสี่ ดาบสวัยให้เด่นห้าสี่เด่นมากห้านะคะงวดนี้ เจาะใจลุงวันให้เด่นมากที่แปดจาวีค่ะเจ็ดสามเหนือใต้สี่กับเก้าค่ะ อืม หน้านี้ไม่ไม่เข้าค่ะงวดที่แล้ว ฝันเป็นจริง เด่นเหนือเจ็ดกับสามนะคะลุยเจ็ดค่ะ อาจารย์สัญชัยสองห้าหกเก้า ศรีธุดาให้เด่นที่ห้าสองแปดจะเด่นเหนือบนใต้ งวดที่แล้วจ้า อ่าหน้าที่สิบห้านะคะ อ่างวดที่แล้วนะคะ อ่าหน้าที่สิบเจ็ดค่ะ ต่อไปหน้าที่สิบแปดแล้วชอบมากเลยจบแล้ว <laughs> หน้าที่สิบแปดชุดสองตัวค่ะงวดนี้สามสามสามห้าสามเจ็ดสามเก้าเก้าสามเก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าเก้าจ้าเด่นบนสามห้าเก้าเจ็ดค่ะเด่นมากสามนะคะ หลักร้อยค่ะสองสี่หกแปดค่ะ ชุดสามตัวสองเก้าห้าเลยค่ะ วิ่งหกล่างนะคะอาจารย์ ธาตุทองแท้มีสองหกสามหกสี่หกห้าหกเจ็ดหกค่ะ อ่า หลักร้อยงวดที่แล้วก็เข้านะคะตรงนี้ อ่าเดี๋ยวจะลองจับดู เข้าที่สามนะคะหลักร้อยงวดนี้เขาก็ประมาณนี้เลยค่ะสองสี่หกแปด อ่า ท้ายปกของเล่ม ฝันเป็นจริงงวดนี้ค่ะ จะซูมตัวเลขตรงนี้ตรงนี้มี หกเก้าหก หกเก้าสามสี่หนึ่งค่ะตรงนี้ห้าตัวจะมาตัวหนึ่งตลอดนะคะ อ่า งวดที่แล้วข้อมูลงวดที่แล้วก็เข้าที่หกนะตรงเนี้ย แหมมาหก ประมาณนี้เลยค่ะ งวดนี้ก็เน้นเน้น ชอบ คิดว่าสี่ ไม่สี่ก็เก้านี่แหละ อ่าได้ให้แคปดูหลังปกค่ะของฝันเป็นจริงงวดนี้ค่ะมีตัวหนังสือเล็กๆบางคนก็ชอบนะ เอาแคปเอาไปขยายอ่านค่ะ ก็จะมีข้อมูลอะไรได้เด่นประจำวันของท่านห้าหนึ่งสามเนี่ยเขาก็จะมีบอกเลย ท่านที่เกิดวันไหนเดือนไหน อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ